แฟนต้าครับ
อ๋อคุณเอฟยังไม่เข้ามาครับ
ยังครับไม่รู้ครับ
โอเคครับ
ครับผม
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสวดครับ
อ๋อไปทำอะไรนะทำเหมืองเหรอ
ว่าจะไปทำหอกโพไซดอน
ว้าว ล่าฉลามครับ
ใช่ใช่
พี่ชาย
ว่า
ว่าไงน้องชาย
รถคันนี้เท่าไหร่นะ
35,000น้องชาย
โอ้โห อย่างแพงเลย
พี่ฮันนี่
จริงน้องชาย
อะไรนะครับ
โชคดีครับ
ครับ
พี่ฮันนี่ยังไม่เล่นค่ะ
คนได้ยินผม
ต้องไปทำอะไรก่อน
มันใช้อะไรนะไม้เหล็ก ผ้า
ไปเก็บไม้ก่อนใช่ไหม
จำไม่ได้อะวันนั้นน้องพาไปเก็บผ้าก่อน
ตอนนี้มีไม้ไหม
ไม่มีอะไรเลย
น่าจะใช้ไม้กับผ้านั่นแหละ
ไม้30จำได้แม่นเลย
โอ้โหใช้เยอะจัง
ใช่เลยอะ
ไม้แปรรูปอะนะ
ใช่
โอ้โห
เอ้ยไม้10มั้ง ใช่
น่าจะ
ใช่ไม้
10แหละ30ก็เยอะเกินบางที
ไม้10ไม้10ก็วันนั้นตัดไป30ตีทีเดียวเกลี้ยงเลย ก็แพ็คไปแล้วเหลือ10อุ้ย
อุ้ยอะไรอะ เอาหาย เอา
ผีหลอก
เนี่ยรถคันนี้ช่างก็สลบไปแล้วรอบหนึ่ง เนี่ยไม่ได้อะไรปลอมก็ได้รถผีสิง เราเนี่ย
โคตรอาถรรพ์เลย
บอกแล้วซื้อรถก็ซื้อให้มันดีๆแต่รถก็แรงอยู่นะเอาจริง
แรงค่ะนี้แรง
มาตัดไม้กันเถอะ ล็อกรถด้วย เดี๋ยวคนมาหาย
ครบแล้ว
ป่ะ ทำไม้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ กะจะรอพาชวนไปตีหอก
เมื่อวานไม่มา
ไปเก็บ ผ้าต่อแล้วกัน แล้วก็วนไป process ไม้
ได้เลย
แล้วก็กลับเข้าเมืองมา process ผ้าอีก
โอเค
โอ้ยมีรถแรงแล้ว
จริง
สบายแล้วเข้าออกเมือง
สบายใจละ
ได้ถามช่างหรือเปล่าว่าเกาะคันนี้เท่าไหร่
ไม่ได้ถามช่างตายก่อน
กำ โห170
โคตรเท่น้อนเต่าทอง
น้อนเต่าทอง
ใช่
ล็อกรถ
ลืมอีกแหละ
โอ้โห
ว้าวหิมะว้าว โอ้
กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งสภาพอากาศหิมะตก โอ้โห
ขาวจั๊วะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป หันมาหันมาหันมา ขาวจั๊วเลย
ขาวจั๊วจริง
โอเคถ่ายแล้ว
อ่าสวยจังเลย
แล้วน้ำจะเป็นน้ำแข็งไหมนะ
ใช่นั่นสินะ
ใช่แล้วเอารถลงไปวิ่ง
ไม่เป็นหรอกบ้าเปล่า
เนาะ ปารีบเก็บ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็แข็งตาย ดีนะใส่ฮู้ดอะพอดีเลย
จริง
ขอถ่ายอีกรูปนึงดิ
อ่ะได้ได้ได้
แต่หันหน้ามาทางที่เราเก็บอะอยากเห็นหอคอย
แล้วชอบบ้านนู้นอ่ะบ้านนู้นน่ารักอ่ะ
โอ้โห สูงนะเนี่ย
สูงตกไปก็ดูเรื่องเด้อ
หันมาหันมา สุดยอด ลงไปว่ายน้ำไหม
ไม่เอาหนาว
เอ้าหิมะหยุดตกแล้วเหรอ
มันไม่ตกแบบเป็นไอ้นี่อ่ะแต่ เห็นไหมมันยังมีละอองหิมะ
อ๋อตกไม่หนัก
แบบนี้น่ารักดีอ่ะ
เอ้า
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
ใช่เปลี่ยนแปลงบ่อย
ครบแล้ว ครบยัง
มี52อ่ะ เก็บแป๊บ
ครบแล้ว
โอ้จริง
เป็นไง รู้ เอ้า เมื่อกี้ก็ล็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิ
ไปโพไม้ ลองขับดูไหม ถนนลื่นๆ โห ดูดิ
ระวังเด้อมันลื่นเด้อ
ขาวโพลนเลยอ่ะ
<laughs>
โห ลื่นแล้วไงนี่น้องเต่าทอง แน่นอนน้องเต่าทองอ่ะ หมุนเลยอ่ะ
น้องเต่าทองดิฟได้
โห ดูบรรยากาศดิ
คือน้องเต่าทองเด่นเลยทีเนี้ยมันขาวอ่ะ น้องแดงเถือกเลย
เออน้องเต่าทองนี่แดงมาเชีย
<laughs>
อุ้ย190
น้องโคตรเท่
โห ดูบรรยากาศแถวนี้ดิ
โอ้ใช่มันเป็นต้นสนนี่มันน่ารักอ่ะ
ใช่ บรรยากาศแถวนี้โคตรเข้าเลย เดี๋ยวแบ่งมาครึ่งนึงก็ได้ เดี๋ยวช่วยโปรเซส เอ้ย มีจุดเต็มตัวนี่หว่า เฮ้ยดูดิ ตรงนี้ก็เป็นหิมะ
อืมตรงนี้ก็ขาว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปกัน น้องเต่าทองท่ามกลางหิมะ
แฟนต้าว่ามันไม่ใช่หิมะมันเป็นเกลือ
โอ้ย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 
เกลือจากกาชาของเรา
โอ้ยกี่รถปัดเลย ก็รู้ว่าเกลือก็ยังจะสุ่ม
แรงมากเด้อ
เนี่ยโหสงสัย น่าจะหมดไปหลายแพ็คเนี่ย เกลือเต็มประเทศเลย ขาวโพลนเชีย พังพัง โอ้ย โอ้โห ขับรถยังงี้ ขับรถยังงี้
ไปและล่าสุดสเกิร์ตไปและ
ทำไมมันพาเข้าป่า GPS งง ถนนใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมให้ พอดีพื้นมันลื่น เอาแล้ว ควันขึ้นแล้ว ขับรถโง่
ควันขโมงเลย
ๆ เออ ขับรถยังงี้
<laughs>
ใครขับอย่าให้รู้นะ
เอาจริงๆหิมะก็ตกอากาศก็หนาวทำไมควันขึ้น
นั่นน่ะดิ สะพานนี้อันตรายนะ รถประชาชนชั้นสองมัน มามาหายหาย ถ้าชนอีกทีหนึ่งน่าจะดับ
ใช่แค่สะกิดก็ดับแล้ว
โอ้โหระดับนี้แล้ว
ก็คือไม่ดับแน่นอน
ระดับนี้แล้ว ดับดีรออะไรอ่ะ
<laughs>
ก็กิ้งลงมาแล้วเมื่อกี้
นี่ไงล่ะ โอ้ยใครชอบขี่มอไซค์ตอนนี้ร้องเด้อ
ลื่นเนอะ
อืมใช่
เอาทำไมความเร็วเริ่มตก
ใกล้และใกล้ดับและ
ขับรถยังงี้ เอาแล้วเครื่องสะดุดแล้ว เอ๊ะเครื่องสะดุดน่าจะพอน้ำมันนะ
น้ำมันจะหมดเหรอ
น้ำมันเหลือ6
อ๋อชัดเลยแต่เดินแน่
เอ้ยไม่เป็นไรมีน้ำมันสำรองอยู่ พูดถึงก็เติมเลยแล้วกัน ป่ะ ดีนะมีน้ำมันสำรอง ซื้อเอาไว้
สุดยอดไปเลย
แฟนต้าก็ควร แฟนต้าก็ควรซื้อไว้บ้างนะ
ไม่ซื้อหรอกเพราะว่าเราเติมตลอดส่วนไม่เติมขวดจะก็เลยต้องซื้อสำรองไว้
โอ้โห โอ้โห
จริง
ไม่นะมันก็ยามจำเป็นไงติดตัวไว้
ไม่จริง เราก็ขยันเติมน้ำมันสิอย่าให้มันหมด
โหถ้าใส่เทอร์โบน่าจะโอเคเลยคันเนี้ย
แพงอ่ะ
เท่าไหร่นะ
เทอร์โบ9,000
โอ้โห โหแพงเกิน บอกนายกดิให้รถมาแล้วก็ให้ค่าแต่งมาด้วย
จริงแพงมากอ่ะ
มิ
ซ่อมรถหน่อยครับ
โอเค
กระเป๋าเบอร์อะไรช่าง ไป อุ้ยราคาของอัปเดตแล้ว
ทำไมช่างเขาไม่ใส่อะไรให้ด้วยอะซ่อม
อะไร
แล้วเห็นข้างหลังยังไม่มีเลยอะ
ปกตินะเอาจริง
อืมมันหายไปอะ
น่าจะตาฝาดมั้งผมก็เห็นปกติล็อกรถด้วย
อ่ะ
เรานี่นะ สงสัยต้องให้หายก่อน แล้วต้องไปเบิกพาว
<laughs>
ขำ เสร็จแล้ว
เอ้า
เอ้า
ไม่ใช่แล้วกุญแจรถอ่ะไม่ใช่แล้ว
เนี่ย นอกจากผีสิงไม่พออะไรยังปลอมอีก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
กุญแจรถปลอมมะเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
เรานี่นะ
ล็อกไม่เคยได้เลยล็อกไม่ได้จริงๆโดนหลอกแล้วนายกหลอกอะเปล่าเนี่ย
เราต้องไปไหนต่ออะ เลเบลเหรอ
เลเบล
ออกไปตีที่เลเบลใช่ไหม
ใช่ตีที่เลเบล
เสียตังค์ปะเสียเงินไหม
เสีย200
จัดไป
ระวังตกเขาเด้อมันลื่น
ระดับนี้แล้ว
ไม่ตกแน่นอน
กิ้งลงไปเลย ขนาดไอ้ตรงที่โผล่ไม้ยังไม่รอดเลยเห็นไหมน่ะ
<laughs>
กิ้งลงไปอย่างกับโอ้โห โหรถแรงได้ใจจริงๆ
รถซิ่งมากน้องเต่าทองโคตรเก่งเลย
โคตรชอบเลยรถแรงๆอย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าคันนั้นน่ะมันจะช้ากว่า รถมินิอ่ะ
อย่างชอบ มันเลี้ยวดีด้วยนะ
แค่มันขับง่ายนะคันเนี้ย
มันพิ้วด้วย มันพิ้วเลยอะ เอ๊ะหรือว่าอยู่ที่คนขับ
โอ้เออชมตัวเองเด้อ
โอ้ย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 
เนี่ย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 บอกอยู่ที่คนขับ
มันลื่นโอ้โห โหขึ้นเลเบลอันตรายนะเนี่ย ขนาดถนนใหญ่ยังไม่รอดเลย
แล้วค่อยๆไปเซ
โอ้ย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 
่ เราไหวหรือเปล่า เราอยากให้แฟนต้าโชว์ฝีมือหรือเปล่า
ไหว ไหว โชว์ฝีมือนี่คือถึงเลเบลแน่นอน
ถึงแน่นอน
แต่ว่าไม่น่าจะถึงนะ ไม่น่าจะถึงนะเอาจริง
ไม่น่าถูกโห เอ้ยนี่ไงหยุดตกแล้ว
ไม่แต่ไม่น่าถึงอะ
ทำไมอ่ะ
ก็รู้อยู่ว่าทำไม
เลย
เฮ้ยใช่เปล่ารู้อยู่ว่าทำไม
ทำไมอะ
<laughs> น้ำมัน
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่ลืมเติมอีกแล้ว
ฮ่า
ขอโทษ อุ้ย ลงก่อนลงก่อน หมดถังแล้วไปเติมก่อน ลืมตลอดเลย ทำไมเราไม่เตือนนะฮะ
เอาไม่เห็นนี่คนนั่งมันไม่เห็นนี่
เอาเหรอ
ใช่
อุ้ยเต่าทองมีไฟออกท่อด้วย เท่จัดจัด เนี่ยแหละรู้ยังเหตุผลทำไมต้องซื้อน้ำมันไว้ที่ตัว มันขับเพลินไง
เพลินเกิน
มารู้ตัวอีกทีก็รถก็กระตุกแล้วอะ เอ้าเดี๋ยวไม่ดับเครื่องลงได้ด้วยเหรอ
นั่นดิ งงละ งงขึ้นทุกวัน
เอ้าเดี๋ยวไม่เติมไม่ได้
ลองลงมาก่อน
อ๋อได้ละ หิมะหยุดตกพอดีเลย จะได้ขึ้นเลเบลง่ายๆหน่อย
เขากลัวเราตายไง
ไม่เมื่อกี้สั่งหิมะหยุดเอง
ใช่เหรอ
เป็นพระเจ้า
เกินเกิน
เมื่อกี้บอก หิมะหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นอ่ะแล้วก็หยุดเลย
เดี๋ยวนะมันส้ม
เอาเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงซื้อถังน้ำมันก่อน
อ่ะซื้อบ้าง
อุ้ยร้อยนิดๆเองติดตัวไว้ ถ้าควักถังน้ำมันนึกว่าจะควักมีด เทเกิน
ขู่ เวลาขู่
ต่อเวลาขู่
ใช่จริงๆแล้วคือมีแค่น้ำมัน
แบบมีใครหาเรื่องใช่ไหมอยากโดนเหรอ
อืม
แล้วควัก
อ่ะถือถังน้ำมันโชว์
ถังน้ำมัน ควักออกมาแล้วบอกจะกลัวทำไมจะเติมน้ำมัน โหตั้งใจขับสุด
เก่งไหมเก่งไหม
ๆเดี๋ยวลงไปกิ้งไม่ใช่หรอก รถมันแรงอะเหยียบนิดนึงก็พุ่งแล้วอะ แรงเกิน ปะ
มันล็อกได้ไหมเนี่ย
ลองดูดิ
ไม่ได้อ่ะหรือว่าต้องเป็นคนขับเอง
อ้าว
นี่ไงจริงด้วย
ไปตีกัน ต้องติดแล้วต้องได้แล้ว
หมายถึงว่าต่อยกันเหรอเอามาได้
เอาก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ
<laughs> เปลืองตังค่านอนโรงพยาบาล อุ้ยเงินเต็มเลยเหรอ
ไหน
ข้างล่างอ่ะ
โอ้โห อยากได้เลยอะ
มีตู้เซฟอ๋อก็คือตู้ที่เราเก็บของ
ใช่ มันคือหลังตู้ที่เราเก็บของ
สุดยอด
ไหนอะตีตรงไหนนี่เหรอ
ตรงนี้
อันไหนอะมีดฆ่าฉลามใช่ไหม
ที่เป็นสามง่ามอ่ะ
ต้องทีเดียวติดแล้ว
เย้
เย้ ลุ้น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 
<laughs>
โอ้โหไอ้อันนี้เพิ่งตีครั้งแรกเพิ่งตีครั้งแรก
อ่ะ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 
โอ้ เรียบร้อย
ดวงทำด้วยอะไรวะ
โอ้ยต้องผักเลยเหรอ
ขอโทษเมื่อกี้ เส้นกระตุก อะไรอ่ะสงสัยต้องตีรอบที่สาม
ขาดอะไรบ้างอ่ะ
มี
เอ้ยโทษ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 
โอ้
โอโอโอ
โทษครับโทษ
เฮ้ยโดนสองรอบแล้วอะ
โอ เป็นการ <laughs> เป็นการเจิมเป็นการเจิม ขาดไม้ขาดผ้า
ไม้กับผ้ามันใช้อย่างละเท่าไหร่อ่ะ
อย่างละ10ก็หมดตัว ใช่ไหมเพราะว่ามันตีได้สองที ต้องติดแล้ว
อ่ะ
ถ้าไม่ติดก็คงต้องไปสวดมนต์แล้วจริง
เออ
ๆเออี
สามท
สามทีเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่
เออเอาเรื่อง ได้มาแล้ว นึกว่าจะไม่มีดวงซะละ
เขาบอกว่าคนอื่นตีทีเดียวเองอะ
โหตีทีเดียว ไปไหนต่อ
ไปล่าฉลาม
ไปล่าฉลาม
ใช่
โอเค
เอาวิสา